สวัสดีค่ะ รถเมล์รสกรศรีสุขนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญในช่อง Love and Right ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ช่องนี้ก็จะเชิญ guest ที่มีความรัก ความหลงใหลในงานที่ทำจนกลายเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ ทางเจ้าของช่องคงเล็งเห็นว่ารถเมล์นั้นมีความรักในการท่องเที่ยว ชอบที่จะเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง เพราะโดยปกติแล้วรถเมล์ทำอาชีพพิธีกรในรายการสดแล้วก็อีเวนต์ค่ะ และในวันนี้นะคะ รถเมล์ขอมาทำหน้าที่ที่รถเมล์รักค่ะ โดยขอเป็นไกด์เฉพาะกิจนะคะ ให้กับทุกท่านที่จังหวัดลำปางนี้กับชื่อ episode เที่ยวสบายสไตล์รถเมล์ เดินเที่ยวน้ำตกจนเหนื่อยแล้วนะคะ ขอพักเติมพลังก่อนที่เราจะไปแช่เท้าที่บ่อน้ำพุร้อนกันก่อนค่ะ และเวลามาน้ำตกนะคะ ก็จะต้องมีเมนูสุดแสนจะอร่อยแซ่บซีดแล้วนะคะ กินยั่วน้ำลายมากๆนะคะ วันนี้กับส้มตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็เมนูอาหารอีสานต่างๆ ไปที่ไหนก็จะต้องสั่งมานะคะ และที่นี่น้ำตกแจ้ซ้อนของเราก็มีให้บริการค่ะ ตอนนี้อดใจรอไม่ไหวแล้ว เริ่มเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโซนของลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีการอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนออนเซ็นแล้ว จุดไคลแม็กซ์ของเราในวันนี้คือ การต้มไข่ค่ะนำไข่ลงไปแช่ในน้ำพุร้อนนะคะ และก็ดูรีวิวมาเขาบอกว่าแช่เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น แล้วทานได้เลย จะจริงหรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ
A few moments later.
และตอนนี้นะคะก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตาะเปลือกไข่กันดูเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห ไอร้อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคน อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนไข่ลวกเลยอ่ะ นี่ไงทุกคนมาดูไข่แดงสิคะ โอ้โห ไข่แดงมันแข็งจริงๆด้วยเป็นก้อนจริงๆเลยค่ะ โห Amazing มากๆ และตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ที่ช่องนี้เลยกับ Love and Right ทำในสิ่งที่รักจนกลายเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ ทริปต่อไปจะได้เจอกับพิธีกร รับเชิญท่านใด หรือจะได้กลับมาเจอกับรถเมย์อีก ก็อยากให้ติดตามกันไว้ค่ะ เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคน enjoy กับการทำงาน และสนุกกับการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันได้ใหม่ในทริปหน้า บ๊ายบายค่ะ